มาต่อที่ข้อ เอ สองศูนย์สองหนึ่ง นะ ข้อรถขนส่ง เขาบอกว่าเราต้องการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งจากโรงงานประเภท A ไปยังโรงงานประเภท B นะโดยโรงงานประเภท A เนี่ย มี N โรงงาน B ก็เหมือนกัน นะ โดยที่โรงงานประเภท A เนี่ย คือโรงงานหมายเลขหนึ่งถึง N โรงงานประเภท B เนี่ยคือโรงงานหมายเลข N บวกหนึ่งถึง สอง N ตามรูปนี้เลย คราวนี้ระหว่างสอง ระหว่าง โรงงานประเภท A กับโรงงานประเภท B นี้เนี่ยมันก็มีศูนย์วัดมาตรฐานอยู่สองศูนย์ ในการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องเริ่มจากโรงงานประเภท A สักโรงงานหนึ่ง มายังศูนย์วัดมาตรฐานสักศูนย์หนึ่งและจบที่โรงงานประเภท B สักอันหนึ่ง นะ ซึ่ง โรงงานแต่ละหมายเลขเนี่ยกับศูนย์วัดมาตรฐานเนี่ยก็มีเวทของมันเองนะ เช่น โรงงานที่หนึ่งของโรงงานประเภท A เนี่ยก็เชื่อมไปยังศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่งโดยใช้เวทเป็นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ คราวนี้ มันก็จะเป็น complete แบบนี้เลย เขาบอกว่าการผลิตสินค้าหนึ่งชิ้นเนี่ย ต้องเริ่มที่ A จบที่ B ใช่ไหมเช่น อาจจะเลือกเส้นทางสาม กับหนึ่งนี้นะ เริ่มที่ A ผ่านศูนย์วัดมาตรฐานจบที่ B อันนี้ก็คือค่าคอสเป็นสี่ คราวนี้เราต้องการผลิต K ชิ้นและแต่ละชิ้นเนี่ยห้ามใช้เส้นทางซ้ำกันเลย เช่นชิ้นแรกเนี่ยใช้สาม หนึ่งไปแล้ว ชิ้นอื่นก็ต้องไปใช้เส้นทางอื่นเช่นแบบ ห้า สองนี้หรือสิบสอง แล้วมาห้างี้นะ ก็จึ๊บจึ๊บงี้ใช่ไหม คราวนี้ในการผลิตสินค้า K ชิ้นเนี่ยแต่ละชิ้นมันก็จะมีค่าคอสในการผลิต ของชิ้นนั้นๆถูกไหม ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยค่าคอสมัน อาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้เพราะเราใช้เส้นทางที่มันต่างกัน เนาะ ซึ่งใน K ชิ้นเนี่ย เขาถาม อ่าใน K ชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะมีค่าคอสที่มากที่สุดถูกไหม คำถามคือ ค่าคอสที่มากที่สุดนั้นน่ะ น้อยสุดได้เท่าไหร่ นะถ้าเราจัดเส้นทางให้ K ชิ้นนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีเส้นทางที่ ใช้ค่าคอสมากสุดใช่ไหมในหนึ่งชิ้นนะนะ เขาถามว่า ถ้าเราจัดที่ดีที่สุดเนี่ย มากสุดอันนั้นเนี่ยน้อยที่สุดได้เท่าไหร่ เช่น อันนี้พี่ก็วาดให้มันง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวพี่จะวาดให้มันง่ายขึ้นก็คือ จะสังเกตได้ว่าหมายเลขโรงงานไม่มีผล ขอแค่เราเริ่มจากด้านบนไปจบด้านล่างได้ก็พอนะ อันนี้พี่จะซอสก่อน ทำเพื่ออะไรเดี๋ยวพี่บอกในอนาคต อันนี้ใช่ไหม จากโรงงานหนึ่งสองสามมาศูนย์วัดมาตรฐานหนึ่ง นะ อันนี้ก็ ออกไปเนาะ ออกไปจบสัก โรงงานหนึ่งในประเภท B นะอ่า นะ อันนี้เป็นสองหนึ่งแปดนะ ก็ซอสเป็นหนึ่งสองแปด อันนี้ก็สี่หกสิบสองใช่ไหม อ่ะ เช่นพี่เลือกอันนี้กับอันนี้มาเป็นสิบเอ็ด แล้วพี่ก็เลือกอันนี้มาสิบกับสองมาเป็นสิบสอง อันไหนมากกว่า แบบมากสุดเท่าไหร่ ในการผลิตสินค้าเคชิ้นค่าคอสมากสุดคือ สิบสองใช่ไหม ถ้าเราเลือกเส้นทางแบบที่พี่พูดเมื่อกี้ คราวเนี้ย เราต้องการ optimize ไอ้ค่าเนี้ยให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เข้าใจไหม ก็คือค่ามากสุดในการเลือกสินค้า K ชิ้นเนี่ย ให้มันน้อยสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะ อ่า ก็คือค่า ค่าในการเลือกเส้นทางเนี่ย ให้ K ชิ้นนี้เนี่ยที่มากสุดให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะอ่ะอันนี้ทวน ทวนโจทย์อีกรอบนึง คราวนี้พี่บอก พี่ก็ซอสมันสินะซอสมันสิเนี่ยซอสมันเลย อ่ะ ข้อนี้มันจะ common sense บวกกับ greedy นิดๆนะ คราวนี้สมมุติว่าพี่ไม่สนใจก่อนว่ามันมีศูนย์วัดมาตรฐานสองศูนย์ พี่สมมุติก่อนว่ามันมีศูนย์วัดมาตรฐานอันเดียว อ่ะ ก็คืออย่างนี้ อันเนี้ยเรียงจาก น้อยไปมาก นะ เรียงจากน้อยไปมาก คำถามคือ เราจะ เลือกสินค้ายังไงให้ พอเวลาเราดึงค่ามากสุดของผลรวมระหว่าง x กับ y มาแล้วเนี่ย ให้มันน้อยที่สุด คำตอบก็คือ เราก็จับคู่อย่างนี้ดิถูกไหมจับคู่นี้ดิ จับต้นชนปลายดิก็คือเอาค่าน้อยบวกกับค่ามากถูกไหมเราพยายามเอาค่าน้อยมาบวกกับค่ามากก่อน นะไล่ไปเนี่ยถูกไหมเนี่ย แล้วก็แบบอาจจะเป็นงี้ถูกไหม อ่ะคือเราจะพยายามเอาค่าน้อยมาบวกค่ามากเพื่อให้มัน balance กันถูกไหมเพื่อให้ค่าที่มากที่สุดมันน้อยที่สุดถูกไหม เนี่ยถูกไหม เออแปลว่าอะไรอย่างเช่น อย่างเช่นมันมีอยู่ n อันใช่ไหม เนี่ย มีอยู่ n อันเนี่ยพี่ก็พยายามตี scope มันก่อนสิตี scope มันอย่างเงี้ย ตี scope มันเสร็จปุ๊บ เฮ้ย k ชิ้นเนาะสมมติมี k ชิ้นตี scope มันปุ๊บพี่ก็พยายามจับต้นจนปลายสิเนี่ย จับค่าน้อยบวกค่ามากเพื่อพยายาม balance ให้ค่าที่มากสุดมันน้อยที่สุดให้ได้ถูกไหม นะ พยายาม balance มัน นะคูณไขว้อ่าบวกไขว้นะบวกไขว้ นะคราวนี้ มีสองศูนย์วัดมาตรฐานจะทำยังไงล่ะ คำถามที่พี่จะถามน้องกลับก็คือแล้วสองศูนย์ วัดมาตรฐานนี้เนี่ยมันส่งผลยังไงกับไปเอากอเมื่อกี้ มันส่งผลที่ว่า เราไม่สามารถทำงี้ได้ก็คือ เอาไอ เลขด้านบนของศูนย์วัดมาตรฐานที่สองเนี่ยมาบวกกับด้านล่างของศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่งได้ถูกไหม เพราะเนี่ยมันคนละศูนย์วัดมาตรฐานกันเนี่ยถ้าพี่เลือกสองเลขนี้หมายความว่าไง หมายความว่า จากหนึ่งพี่เนี่ยมาศูนย์วัดมาตรฐานที่สอง แต่จากศูนย์วัดมาตรฐานที่สองเนี่ยมันไม่มีเวทที่แบบ เป็นหมายเลขแปดเนี่ยแบบใช้เส้นทางแปดเนี่ยเพราะมันเป็นของศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยถูกไหมเนี่ย นะ เนี่ยเออมันอยู่คนละกรุ๊ปกันนะมันบวกกันไม่ได้แปลว่า เลขกรุ๊ปเดียวกันต้องบวกกันในกรุ๊ปเดียวกันคราวนี้พี่บอกว่าพี่มี K ชิ้น พี่มี K ชิ้นนะ พี่จะทำยังไงพี่ก็บอกว่า เอ้ยพี่ก็ไล่สิถูกไหม อย่างเช่นมี K ชิ้นนะ K ชิ้น พี่ก็บอกว่า พี่ก็ลองให้ไอ้ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ย เอาไปหนึ่งเอ้ยเอาไป i ชิ้นสิเอาไป i ชิ้น และศูนย์ที่สองเนี่ยเอาไป k ลบ i ชิ้นนะ ก็คือ เลือกจากศูนย์ที่หนึ่งเนี่ยมา i ชิ้นเลือกจากศูนย์ที่สองเนี่ยมา k ลบ i ชิ้น นะ สมมุติ สมมุติมีเราต้องเลือกเราต้องเลือกสามชิ้นนะเราต้องทำสามชิ้น ผลิตสามชิ้น เราเลือกจากศูนย์ที่หนึ่งมาเส้นทางหนึ่ง เลือกจาก ศูนย์ที่สองเนี่ยมาสองเส้นทาง คราวนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย ตามออกกรที่พี่บอกเลย จะได้เป็นอะไร อันนี้ก็ดีสุดถูกไหม ก็ตี scope เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เลย มี n ชิ้น อันนี้คือในศูนย์วัดมาตรฐานอันเดียวนะ มี n ชิ้น ตี scope k ชิ้น ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เราบอกเราเลือกมาหนึ่งชิ้น จากสามชิ้นเนี่ย อีกสองชิ้นเนี่ยค่อยเลือกในศูนย์วัดมาตรฐานที่สองเอา หนึ่งชิ้นนี้เนี่ย ก็ตี scope มาถูกไหมก็เอาสามบวกหนึ่งเก็บเอาไว้สี่ นี่ไงสามบวกหนึ่งสี่จบ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองกับสามเราก็เลือกจากศูนย์วัดมาตรฐานที่สองโดยที่เราก็ตี scope เหมือนกันใช้อัลกอเดียวกัน นะก็คือสองชิ้นก็ตี scope งี้ แล้วเราก็เอาสี่บวกห้าได้เท่าไหร่เก้า อ่ะตี scope กัน สี่บวกห้า เก้า หกบวกสามเก้าใช่ไหม อันเนี้ย มากสุดไปเท่าไหร่เก้าใช่ไหมเอออันนี้ก็เป็นคำตอบของการเลือกสามชิ้น ถูกไหม เวนั้น นะ เป็นกะอ่าเป็น คำตอบของการเลือกสามชิ้นนะ ถ้าพี่เลือก หนึ่งเส้นทางมาจากศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่ง กับสองเส้นทางมาจากศูนย์วัดมาตรฐานที่สอง คราวนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นงี้ไง เราอาจจะยังไงเราอาจจะ ทำงี้ก็ได้นะ เราอาจจะทำงี้ก็ได้ก็คือสามชิ้นนี้เนี่ยมาจากศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่งหมดเลยนะ เราก็แค่ตี scope มันทั้งก้อนนี้เลยแล้วก็เอาสามบวกแปดได้สิบเอ็ด ห้าบวกสองได้เจ็ด แล้วก็ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด หาค่าแม็กของนี้ได้อะไรสิบเอ็ดถูกไหม คราวนี้ เราต้องลองทุกรูปแบบเลย นะลองทุกรูปแบบเลย ยังไงนะอ่ะอันนี้พี่ก็รับมาก่อนใช่ไหมตามโจทย์นะตาม input โจทย์ input โจทย์นะก็คือ ไอ้นี่ก็คือสามห้าสิบใช่ไหม สี่หกสิบสองตามนี้เลยเนาะ สามห้าสิบสี่หกสิบสอง สองหนึ่งแปดแต่พี่ซอส สามเจ็ดห้าแต่พี่ซอส อ่ะ <coughs> นะอันนี้พี่ก็ซอส อันนี้พี่ก็ไล่นะ i คือ i หมายความว่าพี่เลือก เส้นทางจากศูนย์วัดมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ย มา i เส้นทาง นะแปลว่าอีก k ลบ i เนี่ยก็เลือกมาจากศูนย์วัดมาตรฐานที่สองใช่ไหมซึ่งมันก็อยู่ใน array bi กับ di ถูกไหม นะ bi มันคือตรงนี้นะ di คือตรงนี้ ai ตรงนี้ ci ตรงนี้นะ คราวนี้ พี่หาทุกรูปแบบหมายความว่าไงนะก็คือ อ่ะเริ่มตั้งแต่ i เป็นศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ไล่ไง อ่ะก็ลองสิแบบ k ชิ้นนะ อันนี้เป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองไปเรื่อย จนถึง k ชิ้น นะอันนี้ก็เป็น k ชิ้นนะแล้วก็ไล่มา k ลบหนึ่ง k ลบสองไปเรื่อยจนถึงศูนย์ใช่ไหม นะแล้วพี่ก็ค่อย for loop แล้วมาหาค่า max อีกที แล้วพอพี่ได้ค่า max มาปุ๊บพี่ก็มาปรับ มาปรับ หาค่า min ในตัว answer อีกทีนะ เพราะเราต้องการ หา ค่า มากที่สุดที่น้อยที่สุด ดังนั้นเราต้องหาค่ามากที่สุด จากการ simulate ครั้งนี้ก่อน แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกับการ simulate ครั้งก่อนว่าไอ้ค่ามากที่สุดคราวนี้เนี่ย มันน้อยกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่า นะ สุดท้ายเราก็ปริ้นเป็นคำตอบออกไปเนาะ อ่ะ คือข้อนี้มัน ยอมรับว่าอธิบายยากนิดนึงพี่ก็อัดหลายคลิปนะแต่ก็ หมายถึงอัดหลายรอบนะ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะถ้าน้องเข้าใจ concept ตรงนี้ และเข้าใจการแบ่งตรงนี้ จะไม่ยากเลยนะ ข้อนี้ ประมาณนี้เนาะ อ่ะเช่นนี้ก็ เอาตัว j ใช่ไหม สมมติว่า j เป็นหนึ่งมันก็เอามาบวกกับ c ตัวที่ อ่า i ถูกไหมนะ อ่าก็คือตรงนี้ บวกกับตรงนี้ตรงนี้บวกกับตรงนี้ ตรงนี้บวกกับตรงนี้ถูกไหมอ่ะเนาะ